นะคะ กระชายพวกขิง พวกกระชายพวกอัน ไอหยังนะขมิ้นนะคะขมิ้นนี่สิหัวงามมากเลยเนาะค่ะแม่นั่นสิปลูกในกระถางแม่นั่นแตะกอนเฮาก็มาควนเนาะค่ะ ควนขิงเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสวนก็แม่นั่นถุงลอยนะคะถุงละ35 บาทแม่นั่นก็ซื้อมา3ถุงก็เลยมาแยกออกเนาะค่ะเนาะแยกออกที่นี่ก็เลยมาปลูก อันนี้เป็นขิงหน่อยนะคะ นี่ก็ปลูกหอมเสร็จฟักทองเป็นลูกแล้วค่ะ ทุกคนจ๋านี่เห็นบ่นี่ เห็นว่าได้อีกแล้วว่านี่เป็นลูกแล้วค่ะ เด็ดดอกออก ถ้าเฮาเด็ดดอกออกจังซี่เพิ่นก็สิปลงเนาะค่ะ เวลาเฮาอยากเฮาก็สิได้มาเด็ดลวกนะคะ อันนี้ก็ฟักทองนะคะ นี่ ก็คือการลดต้นทุนของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ วิถีชีวิตของเฮาเนาะค่ะมาค่ะ ซื้อเพิ่นมาอยู่ประมาณ เพิ่นขาย3ถุงเนาะค่ะเพิ่นเพาะไว้นะคะ3ถุงเนาะค่ะเนาะ3ถุง3ค่ะเพิ่นปรุงนะคะ ทุกคนมีหลายอย่างอยู่ค่ะแม่นั่นปลูก นี่กะ นี่ กะแม่นั่นก็เฮ็ดสวนหย่อมอยู่หลังบ้านเนาะค่ะ อันนี้ก็สิย่างมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะที่นี่ก็สิเป็นผักปังนะคะ ทุกคนนี่ค่ะผักปังแม่นั่นเปียวเด็ดดอกออก ถ้าเฮาเด็ดดอกออกจังซี่เพิ่นก็สิปลงเนาะค่ะ เวลาเฮาอยากเฮาก็สิได้มาเด็ดลวกนะคะ อันนี้ก็ฟักทองนะคะ นี่ มาค่ะ ซื้อเพิ่นมาอยู่ประมาณ เพิ่นขาย3ถุงเนาะค่ะเพิ่นเพาะไว้นะคะ3ถุงเนาะค่ะเนาะ3ถุง3ค่ะ ทำเป็นสวนครัวนะคะสวนหย่อมน้อยๆนะคะ มีทุกอย่าง มีบ่หลายแต่ก็มีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้กิน เดี๋ยวมื้อหลังก็สิได้แกงฟักทองอุ้ยได้ตั้ง4 นาทีแล้วตัวนี้จ้าอุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยยาวไปหน่อยเด้อค่ะคลิปนี้เด้อค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะ ขอบคุณค่ะอันปลูกได้อันนี้เห็นบ่อันไม่นั่นอันนี่ก็อันผักหมแม่นั่นเด้อค่ะนี่ผักหมนี่ค่ะ มันเป็นดอกแม่นั่นบ่ได้กินแม่นั่นก็สิมาเด็ดออกนะคะนี่ ปลูกไว้กินนะคะ เป็นสวนครัวนะคะเนาะสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้มันหนาอะไรก็แกะออกนะคะนี่ค่ะ วันนี้จะมาปลูกหอมหลังบ้านนะนี่ กะแม่นั่นก็เฮ็ดสวนหย่อมอยู่หลังบ้านเนาะค่ะ อันนี้ก็สิย่างมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะที่นี่ก็สิเป็นผักปังนะคะ ทุกคนนี่ค่ะผักปังแม่นั่นเปียแต่ให้แต่หน้าไม่กินที่นี่ มันก็ยากเนาะค่ะเนาะ นี่นั่งรักก็กำลังปลูกนะคะนี่นั่งรักกำลังปลูกเขาก็ต้องเด็ดออกนะคะ เด็ดดอกออกนั่นแหละค่ะเอามาปลูกค่ะ นี่เป็นแถวเห็นบ่งามบ่ค่ะนี่ผักปัง อันถ้ามันยาวหลายมันยาวหลายเขาก็มาตัดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้ถือมีดตัดลงมาเนาะค่ะนี่เห็นบ่เขาก็ตัดออกหลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะมีของกินกำลังปลูกเนาะค่ะ แต่ก่อนสิปลูกอยู่ตะหน้าเนาะค่ะ นี่คือผักหมนะคะ นี่เขาเด็ดยอดเด็ดดอกมันออกนะคะถ้าเขาบ่กินเขาเด็ดออกเนาะค่ะ คือชาวบ้านเฮาเนาะค่ะ คน อันตัวนี้ก็เป็น เป็นขิงเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ปลูกไว้แปลงน้อยๆนะคะ ปลูกไว้เนาะค่ะมีกะเพราเนาะค่ะเนาะนี่กะเพรานะคะ นี่กะเพรานี่ถ้าเป็นดอกเขาต้องเด็ดออกนะคะ นี่กำลังปลูกเนาะค่ะกำลังเอามาปลูก แต่ก่อนนี่สิไปเก็บอันปลูกได้อันนี้เห็นบ่อันไม่นั่นอันนี่ก็อันผักหมแม่นั่นเด้อค่ะนี่ผักหมนี่ค่ะ มันเป็นดอกแม่นั่นบ่ได้กินแม่นั่นก็สิมาเด็ดออกนะคะนี่ ไอ ปลูกแล้วบัดทีนี้เวลาเขาเทออกนะคะนั่นแหละมันสิเป็นปุ่มเลยเด้อค่ะกระชายเนาะค่ะเฮากับพื้นที่ของเฮาคือเป็นกระถางเฮาปลูกได้ปลูกได้อันนี้เห็นบ่อันไม่นั่นอันนี่ก็อันผักหมแม่นั่นเด้อค่ะนี่ผักหมนี่ค่ะ มันเป็นดอกแม่นั่นบ่ได้กินแม่นั่นก็สิมาเด็ดออกนะคะคือแต่ให้แต่หน้ามากินที่นี่มันก็ยากเนาะค่ะเนาะ นี่นางรักก็กำลังปลูกนะคะนี่นางรักกำลังปลูกเขาก็ต้องเด็ดออกนะคะ เด็ดดอกออกนั่นแหละค่ะ ไอ ปลูกแล้วบัดทีนี้เวลาเขาเทออกนะคะนั่นแหละมันสิเป็นปุ่มเลยเด้อค่ะกระชายเนาะค่ะเฮากับพื้นที่ของเฮาคือเป็นกระถางเฮาปลูกได้เพิ่นปรุงนะคะ ทุกคนมีหลายอย่างอยู่ค่ะแม่นั่นปลูกนี่ก็ เด็ดดอกออก ถ้าเฮาเด็ดดอกออกจังซี่เพิ่นก็สิปรุงเนาะค่ะเวลาเฮาอยากเฮาก็สิได้มาเด็ดลวกนะคะ อันนี้ก็ฟักทองนะคะ นี่ค่ะ เด็ดทิ้ง นี่ค่ะยังบ่ทันได้กินมันเป็นดอกจังซี่ถ้าเป็นดอกแล้วต้นมันสิแก่เร็วนะคะ ทุกคนก็ต้องมาเด็ดออกนะคะ อันนี้ มะละกอแขกดำ ปลูกไว้กินนะคะ เป็นสวนครัวนะคะเนาะสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้มันหนาอะไรก็แกะออกนะคะนี่ค่ะ วันนี้จะมาปลูกหอมหลังบ้านนะคะก็มาพ่วนเนาะค่ะ พ่วนขิงเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสวนก็ไม่น่าเนาะที่นี่ก็ มาเป็นขิงนะคะนี่ค่ะ อันนี้ขิงไม่นั่นเนาะค่ะเนาะ นี่ขิงนะคะ ซื้อเพื่อนนะคะกระชายพวกขิง พวกกระชายพวกอันไอหยังนะขมิ้นนะคะขมิ้นนี่สิหัวงามมากเลยเนาะค่ะแม่นั่นสิปลูกในกระถางแม่นั่นแตะกอนคนเฒ่าคนแก่คนโบราณเฮาเพิ่นให้ปลูกในพื้นที่จังซี่เนาะค่ะเนาะที่นี่แม่นั่นเนาะที่นี่ก็ มาเป็นขิงนะคะนี่ค่ะ อันนี้ขิงแม่นั่นเนาะค่ะเนาะ นี่ขิงนะคะ ซื้อเพิ่นแต่ให้แต่หน้ามากินที่นี่มันก็ยากเนาะค่ะเนาะ นี่นางรักก็กำลังปลูกนะคะนี่นางรักกำลังปลูกเขาก็ต้องเด็ดออกนะคะ เด็ดดอกออกนั่นแหละค่ะไอ้นะคะ กระชายพวกขิง พวกกระชายพวกอัน ไอหยังนะขมิ้นนะคะขมิ้นนี่สิหัวงามมากเลยเนาะค่ะแม่นั่นสิปลูกในกระถางแม่นั่นแตะกอนเขาก็มาพ่วนเนาะค่ะ พ่วนขิงเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสวนก็ไม่น่ามากค่ะ ซื้อเพิ่นมาอยู่ประมาณ เพิ่นขายสามถุงเนาะค่ะเพิ่นเพาะไว้นะคะสามถุงเนาะค่ะเนาะสามถุงสามอยู่แต่ไฮ่แต่นามากินที่นี่มันก็ยากเนาะค่ะเนาะ นี่นางรักก็กำลังปลูกนะคะนี่นางรักกำลังปลูกเขาก็ต้องเด็ดออกนะคะ เด็ดดอกออกนั่นแหละค่ะหลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะมีของกินกำลังปลูกเนาะค่ะแต่ก่อนสิปลูกอยู่แตนาเนาะค่ะนี่คือผักหมนะคะ นี่เฮาเด็ดยอดเด็ดดอกมันออกนะคะถ้าเฮาบ่กินเฮาเด็ดออกเนาะไตนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่แหละอันนี้ก็มีค่ะทีนี้เฮาก็มาต้องล้อมไก่เนาะค่ะเนาะล้อมไก่นะคะ นี่ก็มานี่นะคะ ทุกคนจ๋ามานี่ก็สิเป็นฟักทองนะคะนี่ อุ้ยนี่เฮาก็มาพรวนเนาะค่ะ พรวนขิงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสวนก็ไม่น่าเอามาปลูกค่ะ นี่เป็นแถวเห็นบ่งามบ่ค่ะนี่ผักปัง อันถ้ามันยาวหลายมันยาวหลายเฮาก็มาตัดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้ถือมีดตัดลงมาเนาะค่ะนี่เห็นบ่เฮาก็ตัดออก <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ปลูกต่อเนาะค่ะอยู่ในสวนแม่นั่นก็ มีแต่ยังบ่ทันงามดีเนาะค่ะถ้างามดีมื้อใดก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกทีเนาะค่ะอันตรงนี้แม่นั่นปลูกนี่เห็นบ่นี่ค่ะนี่เป็นกระชายเด้อค่ะปลูกในกระถางเด็ดดอกออก ถ้าเฮาเด็ดดอกออกจังซี่เพิ่นก็สิปลงเนาะค่ะเวลาเฮาอยากเฮาก็สิได้มาเด็ดลวกนะคะอันนี้ก็ฟักทองนะคะนี่ใส่นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่แหละอันนี้ก็มีแต่ยังบ่ทันงามดีเนาะค่ะถ้างามดีมื้อใดก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกทีเนาะค่ะอันตรงนี้แม่นั่นปลูกนี่เห็นบ่นี่ค่ะนี่เป็นกระชายเด้อค่ะปลูกในกระถางค่ะเด็ดทิ้ง นี่ค่ะยังบ่ทันได้กินมันเป็นดอกจังซี่ถ้าเป็นดอกแล้วต้นมันสิแก่เร็วนะคะทุกคนก็ต้องมาเด็ดออกนะคะอันนี้ มะละกอแขกดำหลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะมีของกินกำลังปลูกเนาะค่ะแต่ก่อนสิปลูกอยู่ตะหน้าเนาะค่ะนี่คือผักหมนะคะนี่เฮาเด็ดยอดเด็ดดอกมันออกนะคะถ้าเฮาบ่กินเฮาเด็ดออกเนาะค่ะเพิ่นปรุงนะคะทุกคนมีหลายอย่างอยู่ค่ะแม่นั่นปลูกนี่ก็ เด็ดดอกออก ถ้าเฮาเด็ดดอกออกจังซี่เพิ่นก็สิปรุงเนาะค่ะเวลาเฮาอยากเฮาก็สิได้มาเด็ดลวกนะคะอันนี้ก็ฟักทองนะคะนี่ อยู่แต่ไฮ่แต่นามากินที่นี่มันก็ยากเนาะค่ะเนาะ นี่นางรักก็กำลังปลูกนะคะนี่นางรักกำลังปลูกเขาก็ต้องเด็ดออกนะคะเด็ดดอกออกนั่นแหละค่ะ เด็ดดอกออก ถ้าเฮาเด็ดดอกออกจังซี่เพิ่นก็สิปลงเนาะค่ะเวลาเฮาอยากเฮาก็สิได้มาเด็ดลวกนะคะอันนี้ก็ฟักทองนะคะนี่ มาค่ะ ซื้อเพิ่นมาอยู่ประมาณ เพิ่นขายสามถุงเนาะค่ะเพิ่นเพาะไว้นะคะสามถุงเนาะค่ะเนาะสามถุงสาม อันนี้ฟักทองนี่บ่ได้ปลูกนะคะเอา เอาอันนี้มาทิ้งนะคะ เอาเม็ดมาหว่านลง ทีนี้เพิ่นก็เกิดเนาะค่ะ แม่นั่นก็เลยมาเฮ็ดข่านห่านนะคะ กระชายนี่ค่ะ ปลูกในกระถาง อันนี้ปลูกในเข่งก็ได้เนาะค่ะ ในเข่งอันละ 20 บาทนะคะ มาปลูกไว้ เพราะว่าแม่นั่นเคยปลูกแล้วเนาะค่ะ พอเฮาปลูกแล้วบัดทีนี้ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณเฮาเพิ่นให้ปลูกในพื้นที่จังซี่เนาะค่ะเนาะ ทีนี้แม่นั่นนี่ กะแม่นั่นก็เฮ็ดสวนหย่อมอยู่หลังบ้านเนาะค่ะ อันนี้ก็สิย่างมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ที่นี่ก็สิเป็นผักปังนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ผักปังแม่นั่นไปเอาเด็ดดอกออก ถ้าเฮาเด็ดดอกออกจังซี่เพิ่นก็สิป่งเนาะค่ะ เวลาเฮาอยาก เฮาก็สิได้มาเด็ดลวกนะคะ อันนี้ก็ฟักทองนะคะ นี่ เด็ดดอกออก ถ้าเฮาเด็ดดอกออกจังซี่เพิ่นก็สิป่งเนาะค่ะ เวลาเฮาอยาก เฮาก็สิได้มาเด็ดลวกนะคะ อันนี้ก็ฟักทองนะคะ นี่ เอามาปลูกค่ะ นี่เป็นแถว เห็นบ่ งามบ่ค่ะ นี่ผักปัง อันถ้ามันยาวหลาย มันยาวหลายเฮาก็มาตัดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถือมีดตัดลงมาเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ เฮาก็ตัดออกค่ะ กำลังงาม นี่ค่ะ ซื้อมาปลูกนะคะ กำลังงามเลย อันนี้กำลังปลูกนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนแม่นั่นสิปล่อยไว้เป็นพื้นธรรมดาเนาะค่ะ เพราะว่าสิปลูกอยู่แต่นาเอามากินนะคะ ทำเป็นสวนครัวนะคะ สวนหย่อมน้อยๆนะคะ มีทุกอย่าง มีบ่หลายแต่ก็มีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้กิน เอามาปลูกค่ะ นี่เป็นแถว เห็นบ่ งามบ่ค่ะ นี่ผักปัง อันถ้ามันยาวหลาย มันยาวหลายเฮาก็มาตัดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถือมีดตัดลงมาเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ เฮาก็ตัดออก อยู่แต่ไฮ่แต่นามากินที่นี่ มันก็ยากเนาะค่ะเนาะ นี่นางรักก็กำลังปลูกนะคะ นี่นางรักกำลังปลูก เฮาก็ต้องเด็ดออกนะคะ เด็ดดอกออกนั่นแหละค่ะ ให้เพิ่นป่งนะคะ ทุกคน มีหลายอย่างอยู่ค่ะ แม่นั่นปลูก นี่ก็ค่ะ เด็ดทิ้ง นี่ค่ะ ยังบ่ทันได้กิน มันเป็นดอกจังซี่ ถ้าเป็นดอกแล้วต้นมันสิแก่เร็วนะคะ ทุกคน ก็ต้องมาเด็ดออกนะคะ อันนี้มะละกอแขกดำมาค่ะ ซื้อเพิ่นมาอยู่ประมาณ